สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่คลิปวันนี้ของเรานะครับแล้วก็ตอนนี้เนี่ยทุกคนอยู่ในรายการ Men's Wednesday นั่นเองนะครับก็จากที่สัญญาไปในเมื่อวันพุธที่แล้วนะครับว่าวันนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงว่าวิธีการดูแลเส้นผมของกันนะครับว่าแบบเฮ้ยกัสดูแลผมยังไงอะไรเงี้ยทำไมมันดูสุขภาพดีเพราะว่าคือจริงๆอ่ะมันไม่ใช่แบบว่าเราดูตัวเองในกระจกแล้วก็แบบชมตัวเองอะไรเงี้ยนะแต่ว่าคือมันมาจากการที่กัสอะไลฟ์ใน YouTube เนี่ยหลายครั้งนะครับแล้วก็มีคนอะถามคำถามเนี้ยขึ้นมาตลอดทุกไลฟ์เลยแล้วกัสก็ตอบคำถามอย่างเงี้ยทุกไลฟ์เลยว่าแบบเราดูแลเส้นผมยังไงนั่นนี่นู่นจนเรารู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันดีจริงๆเหรอวะอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าเอออยากจะเอามาทำคลิปอะไรเงี้ยเนาะซึ่งวิธีการดูแลเส้นผมของกัสอะบอกได้เลยว่าใช้เขาเรียกว่าไงนะใช้แบบ product อะไรอย่างเงี้ยน้อยมากแทบจะมีแค่อย่างเดียวที่กัสใช้เลยนะครับแล้วก็นอกนั้นมันก็จะเป็นวิธีการแบบเล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ยว่างั้นดีกว่านะครับซึ่งทั้งหมดเนี่ยกัสก็ list มาประมาณ สาม ข้อด้วยกันที่กัสแบบว่าเออได้แบบดูแลเส้นผมของตัวเองเนาะเป็นยังไงก็ไปฟังกันเลยนะครับผมอย่างแรกนะครับข้อแรกเนี่ยคือว่าเป็นเรื่องของการเลือกแชมพูในการที่เราจะใช้เนาะคือว่าโดยปกติเนี่ยมันก็จะมีแชมพูเยอะมากทั้งของผู้หญิงทั้งของผู้ชายที่มันแบบแยกกันออกมาแล้วก็แบบมีหลายสูตรเยอะแยะมากมายอะไรเงี้ยใช่ปะซึ่งตัวกัสเองเนี่ยแชมพูที่กัสจะเลือกใช้นะครับจะเป็นแชมพูที่เป็นประเภทของป้องกันเส้นผมหลุดร่วงจริงๆเนี่ยมันมาจากการที่ว่าก่อนหน้านี้กัสมีปัญหาเรื่องผมร่วงอะไรเงี้ยเนาะคือไม่แน่ใจว่าไปแพ้แชมพูตัวไหนหรือว่าแบบไปทำอะไรมาก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับก็เลยแบบว่าเปลี่ยนมาใช้แชมพูประเภทนี้แล้วก็ใช้ยาวมาตลอดเลยแล้วก็รู้สึกว่าเส้นผมอ่ะเอ่อทั้งเรื่องของความมันบนหนังศีรษะหรือว่าเรื่องของแบบเออความมันบนผมหรืออะไรเงี้ยมันก็ดีขึ้นทุกอย่างเลยอะไรเงี้ยก็เลยใช้สูตรเนี้ยยาวมาตลอดเลยซึ่งแชมพูที่กัสใช้เนี่ยเป็นของ Yves Rocher นะครับไม่ใช่สปอนเซอร์นะครับทุกคนก็นี่แหละใช้ตัวเนี้ยมาแบบแทบจะเกือบเกือบจะร้อยขวดได้แล้วอ่ะเพราะว่าเวลาเขามีโปรซื้อหนึ่งแถมหนึ่งทีอะไรเงี้ยเราก็ซื้อมาตลอดแล้วก็ใช้กันทั้งบ้านด้วยอะไรเงี้ยนะครับก็เลยแบบว่าเออใช้ยี่ห้อเนี้ยมาตลอดแล้วก็รู้สึกว่าเออมันก็โอเคและณปัจจุบันเนี้ยก็ยังคงใช้ Yves Rocher ตัวเนี้ยอยู่นั่นเองนะครับผมแล้วก็สำหรับข้อที่สองนะครับก็คือที่การ list มาเนี่ยคือการรู้สึกว่าอันเนี้ยก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ผมของกัสอะมีสุขภาพที่โอเคก็คือว่ากัสเนี่ยจะไม่ย้อมผมเลยคือกัสเนี่ยไม่ย้อมผมมาประมาณสิบกว่าปีสิบกว่าปีได้แล้วอะเออจำได้ว่าย้อมผมครั้งล่าสุดเลยนะครับก็คือตอนประมาณม.ต้นตอนอยู่แบบโรงเรียนเก่าแบบตอนม.ต้นเลยอะทุกคนแล้วก็หลังจากนั้นอะก็ไม่ได้ย้อมมาอีกเลยนะครับก็เลยรู้สึกว่าการที่เราไม่ย้อมสีผมเนี่ยมันเลยทำให้ผมเรามีสุขภาพที่โอเคขึ้นด้วยอะไรเงี้ยเนาะคือว่าที่ไม่ย้อมผมเนี่ยไม่ได้แอนตี้เรื่องแบบการย้อมสีผมหรือว่าการแบบเปลี่ยนสีผมตัวเองอะไรเงี้ยนะใจจริงๆอ่ะก็คือว่าอยากจะเปลี่ยนเหมือนกันเพราะว่ารู้สึกว่าเออการเปลี่ยนสีผมมันก็ทำให้เราเปลี่ยนลุคเปลี่ยนนั่นนี่นู่นอะไรเงี้ยได้ใช่ปะเพียงแต่ว่ามันติดค้างอยู่ในใจอย่างหนึ่งเป็นประสบการณ์ตอนเด็กๆนะครับซึ่งอันเนี้ยจริงๆเคยเล่าให้ฟังไปในไลฟ์แล้วนะครับว่าแบบเราเคยมีคุณครูตอนสมัยเด็กๆตอนแบบอยู่โรงเรียนม.ต้นอยู่คนนึงอะไรเงี้ยคุณครูเขาแบบว่ามีผมที่สวยมากเป็นครูผู้หญิงนะครับสอนภาษาอังกฤษจำได้เลยครูเขาแบบมีผมสวยมากอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบเออเป็นผมบ๊อบตรงอะไรเงี้ยจนคนก็เริ่มแบบเหมือนกับเอาพูดง่ายๆก็คือเริ่มนินทาคุณครูนะครับว่าแบบเฮ้ยเขาใส่วิกหรือเปล่าวะนั่นนี่นี่นู่นอะไรเงี้ยแล้วกระทั่งเหมือนแบบมีอยู่วันหนึ่งที่คุณครูอ่ะเขาก็คงแบบว่าได้ยินว่าแบบเด็กเขานินทาอะไรกันอ่ะนึกภาพออกปะแล้วอยู่ๆครูเขาก็เล่าขึ้นมาเองเลยเว้ยว่าแบบทำไมเขาถึง มีผมที่แบบสวยงามขนาดนี้ ซึ่งโดยสรุปแล้วที่เขาเล่ามาก็คือว่าเขาใส่วิกครับทุกคนเออซึ่งผมจริงๆเขาอ่ะมีเหลืออยู่หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะเขาไม่ได้ถอดวิกให้ดูนะแต่คือเขาเล่าให้ฟังว่าเขาอ่ะใส่วิกแต่ต้นเหตุจากการที่เขาใส่วิกเนี่ยมันเป็นเพราะว่าตอนเด็กๆอ่ะเขาย้อมสีผมแบบหนักมากย้อมสีผมคือเปลี่ยนสีผมแบบทุกเดือนนั่นนี่นู่นอะไรอย่างเงี้ยในภาพบอกปะบวกกับตอนนั้นน่ะสารเคมีในการแบบย้อมสีผมมันก็ยังไม่ได้ดีเท่ากับปัจจุบันอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยทำให้เขาอ่ะเป็นมะเร็งหนังศีรษะเออแล้วเขาก็เลยแบบว่าอาจจะต้องแบบคิดว่านะอันนี้คือคิดไปเองนะอาจจะต้องแบบมีการโกนผมนั่นนี่นู่นก็เลยทำให้เขาต้องใส่วิกนั่นเองแล้วเราก็แบบเหมือนฝังใจอะตั้งแต่เด็กๆตอนนั้นเลยอะนึกภาพออกปะมันฝังใจอะก็เลยตัดสินใจที่จะไม่ย้อมผมตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาจนตอนนี้ก็ประมาณแบบเออสิบกว่าปีแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็เลยคิดว่าอันนี้ก็อาจจะเป็นเหตุผลหนึ่งที่ทำให้แบบว่าเออผมเราแบบดูสุขภาพดีมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเนาะอืมนั่นแหละนะครับแล้วก็สำหรับข้อสุดท้ายนะครับคืออันนี้เปิดเปิด พูดอะไรเปิดเปิดโอ้ยเอาใหม่เปิดโพยดูนะครับทุกคนก็สำหรับข้อที่สามนะครับคือว่าอันนี้เป็นสิ่งที่เราคิดเองนะคือเราคิดว่าการที่เราให้ผมเนี่ยได้มีโอกาสเสียบ้างอ่ะมันก็จะทำให้ผมเราอ่ะฟื้นฟูตัวของมันเองได้ดีมากขึ้นการให้ผมของเราได้เสียบ้างหมายความว่าไงหมายความว่าให้ผมเราอ่ะได้มีโอกาสเจอกับความร้อนจัดๆบ้างได้มีโอกาสแบบถูกยีถูกย่ำยีปุยปุยำอะไรอย่างเงี้ยบ้างนึกภาพออกปะมันจะได้ทำให้เหมือนกับเขาเรียนรู้ในการที่จะแบบฟื้นฟูตัวเองได้ดีมากขึ้นอะไรเงี้ยคืออันเนี้ยเป็นผลมาจากการที่ว่ากัตเนี่ยก็อยู่ในวงการบันเทิงทุกคนก็น่าจะรู้กันใช่ไหมมันก็ต้องมีการแบบเออไดผมมีการแบบยีผมมีการแบบทำผมนั่นนี่นู่นอะไรเงี้ยเยอะแยะมากมายใช่ปะซึ่งเราเป็นคนหนึ่งในหมู่นักแสดงที่แบบว่าไม่มีปัญหาเรื่องเส้นผมเลยคือเส้นผมแบบโอเคมากอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าเออนี่ก็อาจจะเป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่ทำให้เรามีผมที่เป็นแบบว่าสุขภาพที่ดีขนาดนี้เพราะว่าเราได้ให้โอกาสในการที่เขาแบบฟื้นฟูตัวเองนั่นแหละนะครับทุกคนและอันนี้ก็คือประมาณสามข้อหลักๆที่กัสเออ list ขึ้นมาได้เนาะเรื่องของแบบการดูแลเส้นผมของกัสเนาะก็จะมีสรุปอีกทีหนึ่งเนาะก็มีเรื่องของแชมพูที่ใช้สูตรป้องกันผมร่วงเนาะแล้วก็อันที่สองก็คือว่าเราไม่ย้อมผมแล้วก็ส่วนอันที่สามเนี่ยก็คือว่าให้ผมได้มีโอกาสเสียเพื่อให้เขาเนี่ยได้ฟื้นฟูตัวเขาเองได้ดีมากขึ้นด้วยนั่นเองนะครับผมยังไงก็ลองเอาไปทำตามกันดูก็แล้วกันนะครับก็ได้ผลหรือไม่ได้ผลอะไรยังไงก็กลับมาบอกกันได้นะครับผมถ้าเกิดว่าอันไหนกันพูดผิดหรือว่ากันแบบเออข้อมูลแบบไม่แน่นพออะไรเงี้ยก็สามารถที่จะมาแชร์ข้างล่างกันได้เลยนะครับผมเพราะว่าเอออย่างที่บอกไปอะแหละว่ากัสแบบก็ไม่ได้แบบเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านเส้นผมขนาดนั้นอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นก็อาจจะมีอะไรที่มันพูดผิดไปบ้างเนี่ยก็สามารถที่จะเข้ามาแชร์ความรู้อะไรเงี้ยกันที่คอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับผมยินดีเปิดรับทุกคอมเมนต์เลยนะฮะแล้วก็เมื่อสักครู่นี้นะครับเราได้มีการพูดถึงเรื่องของการทำผมนั่นนี่นู่นอะไรเงี้ยใช่ไหมแล้วก็บวกกับการที่กัสเนี่ยไป search ดูนะครับเป็นแบบ stat หลังบ้านอะไรเงี้ยเนาะเราก็เห็นว่ามีคนอ่ะ search เรื่องของการเซ็ตผมผู้ชายการทำผมผู้ชายแล้วก็ลิงก์มาที่ช่องกัสเนี่ยค่อนข้างเยอะมากเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวในสัปดาห์หน้านะครับเราจะมาพูดถึงเรื่องของอุปกรณ์การทำผมกันว่าผู้ชายเนี่ยถ้าเกิดว่าอยากจะเริ่มต้นทำผมเองมันควรจะมีอุปกรณ์อะไรบ้างมีแว็กซ์มีสเปรย์หรือว่า ไดร์เราควรจะเลือกยังไงบ้างในแบบมือใหม่หัดมือใหม่หัดทำผมอะไรอย่างเงี้ยเออก็ฝากติดตามกันด้วยละกันนะครับผมสำหรับในคลิปนี้เนี่ยถ้าเกิดว่ามันถูกใจคุณ หรือว่าแบบมันมีประโยชน์อะไรเงี้ยยังไงก็ฝากกดไลค์แล้วก็ฝากแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับผมแล้วก็แล้วก็แน่นอนครับว่าในสัปดาห์หน้าอย่างที่บอกไปว่าเราจะเอาเรื่องของอุปกรณ์การทำผมสำหรับมือใหม่หัดทำเนี่ยมาฝากกันยังไงก็ฝากกดติดตามช่องนี้นะครับแล้วก็ฝากกดเอ่อกระดิ่งเอาไว้ด้วยนะครับผมแล้วก็เจอกันได้ในวันพุธหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย